มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กาโตะไลฟ์แรก ขายขนมพื้นบ้านยอดขายสั่งมากมายเลยค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นะคะ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 อดีตพระกาโตะที่สึกออกมาหลังเกิดเรื่องราว ซึ่งเป็นข่าวเกี่ยวข้องกับสีกา ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตฆราวาส โดยใช้ชื่อว่าหลวงพี่กาโตะ ซึ่งเจ้าตัวได้ไลฟ์ขายของครั้งแรกผ่านทาง Facebook หลวงพี่กาโตะ ขวดสีฟ้าฝาสีเหลือง ซึ่งหลังจากที่ขายของเสร็จนะคะ กาโตะใช้พื้นที่ในการไลฟ์กล่าวถึงเรื่องราวที่ผ่านมาว่าขอบคุณทุกโอกาส ขอบคุณทุกๆคน ตนเองรู้สึกว่าตนเองตกลงมา แต่ก็ยังมีคนเมตตา นับว่าเป็นบุญมหาศาลของตน ตนมีบุญผ้าเหลืองแค่นั้น แม้บุญผ้าเหลืองจะหมด แต่ว่าบุญแห่งการเป็นฆราวาสยังอยู่ อาจจะมีพลาดไปแล้วแต่ว่าตนเองก็น้อมผิดแล้วก็ขอโทษ พร้อมสำนึก ตนเองรู้สึกว่าคนที่รักตนก็ยังเข้าใจตน ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่เคยมองอีกมุมหนึ่งของตน เขาอาจจะไม่เข้าใจตนแล้วก็ด่าจะว่ายังไงตนถือว่าเป็นครู ตนผิดไปแล้วถือเป็นยาต้มหม้อใหญ่ที่สามารถสอนตนในอายุ 20 ปี นี่เกือบมีเรื่องขึ้นศาล มันสุดๆครับแฟนๆ แต่ก็ยังมีโอกาสให้ตนได้คว้าเอาไว้ แต่อยากให้จำไว้ว่าคนไม่ชอบเรา เราทำอะไรก็ผิด ตนจะไปร้องเพลงถ่ายรูปขายของ ตราบใดที่คนนั้นไม่ชอบเรา เขาก็มองเป็นภาพลบ แต่ว่าตราบใดที่คนรักเรา จะทำอะไรเขาก็รัก แต่ผมขอไว้อย่างหนึ่งว่าผมจะทำอะไร ผมทำในสิ่งที่ผมรัก สิ่งที่ผมชอบ ผมทำได้ แต่ผมขออย่างหนึ่งว่า ความไม่ดีนี่ผมไม่ขอทำแล้ว ความไม่ดีผมไม่เอาแล้ว เหนื่อยมาก มันเป็นเวรกรรมนะพี่ ทุกคนเชื่อผมเถอะว่าเวรกรรมมันมีจริง หลังจากนั้นกาโตะระบุว่ามีของขวัญก่อนนอนให้กับแฟนคลับนะคะ โดยการร้องเพลงให้ฟังก่อนนอน โดยเป็นเพลงที่ตนเองไปออกรายการหนึ่งเมื่อครั้งก่อนบวช โดยเพลงนี้มีความเกี่ยวพันกับชีวิตตนก็คืออ้อมกอดที่ห่างเหิน อย่าว่าตนไม่สำนึก แต่เป็นคำพูดขอบคุณที่พี่ๆทุกคนมีให้ กาโตะไลฟ์แรกนะคะ ขายขนมพื้นบ้านยอดสั่งมากมายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ